ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อย่าลืมเด้อกดซับสไครบ์ อยากเป็นยูทูบเบอร์ คุณก็ทำได้ ซอยกันกดเข้าไว้ สิได้พามาม่วน
ครับ ก็สำบายดีครับ มิตรรักแฟนรายการที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าหนุ่มนวลน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับ หนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นล่ะ หนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็ก หนี้สินพอประมาณ และบานปลายครับพี่น้อง ถนนเดินได้เป็นบางสาย เพราะว่าย้านเจ้าหนี้เห็นครับ <laughs> เอ้า ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่เท่าใดก็ล่ะ โอ้ย จำบ่ได้ซ้ำครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย เอา ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ ขอบคุณพี่น้องทางประเทศไทยแน่ ประเทศลาวแน่ ประเทศเขมรแน่ ประเทศพม่าแน่ แล้วก็มาเลเซียแน่ครับพี่น้องครับ ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง หลังจากที่ไปหดอันต้นดอกไม้แล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง หดดอกไม้ หดดอกไม้ทั้งสองฝั่งนั่นละ แล้วก็แล้วก็เลยมาสังเกตเห็นพู้น <laughs> พู้นครับพี่น้อง เห็นบ่ พู้น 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 ควันโฮมๆ อยู่พู้น แต่ว่าตอนมื้อคืนนี่ก็ขิวอยู่จนว่า โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเป็นกองขยะครับพี่น้อง กองขยะ เป็นหม่องที่กำจัดสิ่งปฏิกูลนั่นละ แต่ว่ามันนั่งบ่แม่นแนวครับพี่น้อง บ่แม่นแนวที่สิเอามาไว้มาฝากไว้กับชีวิตของคนครับพี่น้อง ครับ อันนี้เป็นกองขยะที่เพิ่นสร้างไว้ครับพี่น้อง เพิ่นสร้างไว้ แล้วก็บัดนี้ผมก็เลยว่ามันบ่ควรที่สิเอากองขยะนั่นมาไว้หน้าบ้านเนาะ อันนี้หน้าบ้านเด้ครับ หน้าบ้าน หน้าบ้านผมเด้ นี่หน้าบ้านผมเด้ นี่หน้าบ้าน อันนี้กองขยะ นั่นกองขยะ อันนี้เฮือนครับพี่น้อง อันนี้เฮือน เฮือนผมที่ผมพักอาศัยอยู่ กะเอ้า กะโอ้ย กะจักสิว่าจั่งใดครับพี่น้อง กะรู้สึกว่ามัน มันก็เฮ็ดให้สูญเสียทางสภาพจิตใจอยู่ครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุคนที่คอยติดตามรับฟังรายการครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ผมนำแน่สมาร์ทสินทรสมาร์ทบัวไวสินทรและก็สมาร์ทสินทรครับผมเอ้า ก็ฝากไว้ครับพี่น้องฝากกองขยะไว้ครับพี่น้องฝากกองขยะไว้ในการพิจารณาว่าที่เอาไปไว้ไส เอาไปไว้ไสคันถ้าสมมุติว่าสิเอาไว้นี่ก็เอาไว้ แต่ว่าคันผู้ใดว่าคันถ้าผู้ใดว่าสมมุติว่า กองขยะนี่มันเป็นสิ่งที่ดีก็เอาไปไว้หน้าบ้านเจ้าของเลยครับพี่น้องบ่ต้องเอามาไว้หน้าบ้านผมดอก เพราะว่าบ่เหมาะ บ่มักครับพี่น้องบ่มักก็เลยโอ๊ยก็จักสิว่าจั่งใดครับ ก็เลยร้องเรียนไปหาผู้ที่เพิ่นมีอำนาจวาสนาในการที่สิสั่งการหม้องนี้ได้ เท่านั้นแหละครับพี่น้องมีอำนาจวาสนาที่สั่งการหม้องนี้ได้ก็เอาก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุสุคนที่คอยติดตามรับฟังรายการครับผมอันนี้บ้านครับผมอันนั้นกองขยะครับนั่นกองขยะอ่ะก็ฝากไว้ฝากขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนครับผมขอบคุณครับ